สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ พบกับผม Burning Board Game Channel นะครับ ใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับเราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview นะครับ เกมที่มีชื่อว่า Creature Comforts เกม Creature Comfort ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มาจาก Kickstarter ที่เพิ่งส่งมาให้กับเหล่า backer เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับก็เป็นเกมที่มี artwork เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับสีสันเนี่ยค่อนข้างสดใสรวมถึงอุปกรณ์โทเค็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาดูค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียวนะครับจริงๆเกมนี้ก็มีสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าเนื่องจากเขาขายของไปหมดแล้วนะครับซึ่งเกม Creature Comfort เนี่ยก็จะมีธีมคล้ายๆกับเราจะเป็นเหมือนกับเผ่าพันธุ์ของสัตว์น้อยต่างๆนะครับที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวทรัพยากรต่างๆนะครับทีนี้เราก็ต้องพยายามเล่นกันไปยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้มีแต้มเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าธีมคือเหมือนกับเราต้องพยายามสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆเก็บ resource เพื่อที่ก่อนฤดูหนาวจะมาถึงเนี่ยใครที่สามารถสร้าง building ได้สวยหรูอะไรประมาณเนี่ยในคู่มือมันบอกไว้นะครับก็มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวิธี setup กันก่อนเลยนะครับอย่างแรกคือกาง main board ไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยจากนั้นก็เตรียมในส่วนของการ์ดที่เรียกว่า forest card แล้วก็ meadow card นะครับก็คือป่ากับทุ่งหญ้านั่นแหละนะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดใบพอดีนะครับก็แบ่งออกเป็นสามฤดูมีฤดู fall ฤดู summer ฤดูสปริงก็ทำการ shuffle กันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดใบบนสุดไว้แบบนี้นะครับต่อมาให้เอาในส่วนของตัว Hilltop นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรง Retail Edition เนี่ยเขาจะให้แผ่น tile ไม้นี้มาหรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นแผ่น tile ที่ใช้ในการเก็บตัวลูกเต๋าที่เป็นของกองกลางของเกมนี้ด้วยนะครับเป็นลูกเต๋าขาวทั้งหมดสี่ลูกต่อมานะครับเราจะเอาในส่วนของ tile ที่เป็น river นะครับเป็น tile กลมๆแบบนี้นะครับเอามาวางไว้ตรงพื้นที่ตรงนี้โดยที่เราจะวางหมุนไปทางด้านไหนก็ได้นะครับเป็น random สุ่มไปเลยนะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของ Traveler Card นะครับก็ให้เราทำการ shuffle กันให้เรียบร้อยแล้วก็วางในส่วนของพื้นที่ที่เป็น inn โรงแรมแบบนี้ส่วนทางด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะเปิดในส่วนของ Comfort Card นะครับซึ่งหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเปิดมาทั้งหมดสี่ใบตามพื้นที่ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีโทเค็นพิเศษที่ต้องเตรียมไว้เพิ่มเติมก็คือโทเค็นที่เป็นรูปรถเข็นกับรูปหนังสือแบบนี้นะครับเอามาวางไว้ข้างๆแบบนี้นะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น supply ของเกมนี้มันก็จะแบ่งออกเป็น good กับทรัพยากรปกตินะครับเป็น good เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าอย่างส่วนทรัพยากรที่ไม่ใช่กู๊ดนะครับก็จะมีในส่วนของโทเค็นที่เป็นรูปหนังสือมี coin แล้วก็มีที่เป็น lesson learn โทเค็นแบบนี้ส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับเราจะทำการเปิด improvement card นะครับเราจะเปิดมาทั้งหมดหกใบนะครับตามสล็อตที่อยู่ในข้าง main board ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กองข้างบนเนี่ยก็วางไว้ตรงนู้นนะครับส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็น mini expansion นะครับนั่นก็คือความเป็น asymmetric ของเกมนี้นั่นเองก็คือผู้เล่นสามารถมีความสามารถเฉพาะตัวนะครับโดยที่เราจะเปิดมาทั้งหมดห้าใบแบบนี้แล้วก็ทำการพลิกใบที่หนึ่งใบที่สามแล้วก็ใบที่ห้านะครับเพราะว่าตัวความสามารถของตัวละครเนี่ยมันมีสองด้านนะครับทำให้เวลาที่เราทำการสุ่มเล่นในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีการ random ที่ มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเวลาเราไปสลับเนี่ยเราอาจจะสลับด้านเดียวอะไรเงี้ยนะครับเขาก็คิดมาแบบนี้นะครับ ตรงบอร์ดของผู้เล่นนะครับ เราจะเอาบอร์ดผู้เล่นมาวางไว้นะครับเราก็จะเอา meeple นะครับทั้งหมด สี่ ตัวประจำสีของแต่ละผู้เล่นเลยนะครับรวมถึงมีตัวที่เป็นโทเค็นบ้าน hut ตรงเนี้ยแหละหรือว่า shelter อะไรเนี่ยนะครับเราเอามาวางไว้ตรงนี้ทั้งหมด สี่ อันนะครับแล้วก็จะได้ลูกเต๋ากันคนละ สอง ลูกนะครับส่วนสุดท้ายก็คือตัวนี้จะเรียกว่าเป็น first player marker นะครับเป็นรูปเหมือนตัวหนอนอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับสุ่มนะครับให้กับผู้เล่นคนแรก จากนั้นนะครับเราจะทำการแจก comfort card ให้กับผู้เล่นกันคนละ สาม ใบนะครับจากนั้นผู้เล่นจะทำการเลือก สอง ใบ แล้วก็ทิ้ง หนึ่ง ใบลงในพื้นที่ discard ตรงนี้ แล้วก็เราจะมาทำการเลือกในส่วนของการ์ดความสามารถที่เปิดอยู่ทั้ง ห้า ใบตรงนี้นะครับโดยเราจะให้ผู้เล่นคนที่เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับหรือคนที่อยู่ทางขวาของคนที่เป็น first player นะครับทำการเลือกก่อนนะครับว่าเขาอยากจะได้ความสามารถของตัวละครตัวไหน เวลาเลือกเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็หยิบตัวละครตัวนั้นไปนะครับแล้วก็ไปวางไว้บนบอร์ดของเขาเลยก็ได้นะครับ เพื่อบอกว่าเขาเนี่ยมีความสามารถของตัวละครตัวนี้ จากนั้นนะครับผู้เล่นคนนั้นเนี่ยจะทำการวาง lesson learn นะครับลงไปในตัวละครที่เหลืออยู่ทั้ง สี่ ตัวนะครับหนึ่งอันวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าสีเหลืองเขาบอกขอวางไว้ตรงนี้ ต่อมาก็กลับมาที่ turn ของผู้เล่นสีม่วง ผู้เล่นสีม่วงเนี่ยสามารถเลือกตัวละครที่มี lesson learn ของตัวที่สีเหลืองเป็นคนวางไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกมาเราก็จะได้ตัว lesson learn ตัวเนี้ยนะครับ เก็บไว้ใช้งานในการเล่นเกมปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเลือกตัวอื่นตัวที่ไม่มีคนเลือกตัวนี้ อันนี้เราก็จะ discard ทิ้งออกจากเกมไปเลย แต่ถ้าเกิดเราเล่นกัน สี่ คนนะครับเนี่ยเขาก็จะเลือกไปเรื่อยๆ สมมุติว่าผู้เล่นคนที่สามเนี่ยเขาเลือกตัวนี้ไปนะครับ แล้วเขาก็ต้องวางอีก โดยที่เวลาวางเนี่ยเขาจะไปวางใส่ตัวละครตัวเดิมก็ได้ หรือจะไปวางในตัวละครตัวใหม่ก็ได้แล้วแต่นะครับ สมมติว่าตัวละครตัวนั้นอาจจะแบบไม่เก่งเลย ก็วางใส่ตัวเดิมหลอกล่อให้เฮ้ยอยากได้ก็หยิบไปสิ จะได้ lesson learn สองอันเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเลือกตัวละครเราก็เลือกไปจนผู้เล่นแต่ละคนมีตัวละครครบทุกคนไอตัวละครไหนที่ไม่มีคนเล่นเราก็เอาทิ้งไปเลย เกมนี้นะครับเราจะเล่นกันจนกว่าการ์ดที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับของ Forest แล้วก็ Meadow นะครับตรงนี้หมด ถ้าใบนั้นเปิดมาเป็นใบสุดท้ายเราก็จะเล่นรอบนั้นเป็นรอบสุดท้ายนะครับจบเกมเราก็จะมาดูกันนะครับว่าใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะครับ แต้มเกมนี้หลักๆ แล้วจะมาจากการที่เราทำการสร้าง Comfort Card นะครับ ซึ่งอะไรที่เห็นเป็นรูปหัวใจตรงนี้ก็จะคือแต้มทั้งหมด แล้วก็การที่เราปลด Building ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยมันก็จะได้แต้มด้วย รวมถึง Improvement Card ที่เราทำการสร้างนะครับ เราก็จะได้แต้มด้วย เพราะมันจะมีมุมซ้ายด้านบนที่เป็นรูปหัวใจเช่นเดียวกัน แล้วก็โทเค็นหนังสือนะครับที่เราสามารถเก็บได้ตอนจบเกมเนี่ยก็จะได้อันละ สอง แต้มนะครับ coin ที่เรามีก็จะได้อันละ หนึ่ง แต้มนะครับ แล้วก็ของทุกอย่างนะครับรวมกันเป็นกรุ๊ปนะครับสามชิ้นจะได้ หนึ่ง แต้ม ซึ่งใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการ set up แล้วก็วิธีการได้แต้มนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของวิธีการเล่นกันนะครับ ซึ่ง Creature Comfort นะครับจะมีวิธีการเล่นด้วยกันทั้งหมด หก phase นะครับ ซึ่งแต่ละ phase เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายมาก เริ่มจาก phase แรกนะครับ เราจะทำการเปิดในส่วนของการ์ด Traveler Card ใบแรกของกองครับ เปิดไปไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับว่า Traveler Card ใบนั้นนะครับมี เอฟเฟกอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จะเป็นเอฟเฟกทุกคนหรือเอฟเฟกตอนจบเกมอะไรเนี่ยเราก็ดูดีๆนะครับ ตรงเนี้ยถ้าตามหลักสากลเกมทั่วไปเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอีเวนต์ก็ได้นะครับ เราก็อ่านเลยนะครับว่าอีเวนต์นี้คืออะไรนะครับ อย่างเช่นใบนี้บอกว่า both forest location provide two mark in additional to what they show อ่าเขาบอกว่าตรงพื้นที่ที่เป็น forest นะครับเนี่ยฝั่งซ้ายมันคือ forest ฝั่งขวาคือ meadow นะครับเขาบอกว่าตรง forest เนี่ยทุกๆ location เลยนะครับเขาจะมีไม้เพิ่มมาสองชิ้น เราก็เอาไม้เนี่ยไป mark ไว้เพื่อเตือนนะครับว่าสำหรับใครที่มาทำการเก็บของตรง forest ในรอบนี้เนี่ยครับจะได้ไม้เพิ่มไปอีก สอง ชิ้น แค่นี้เองนะครับในส่วนของเปิด Traveler Card มา ต่อมาก็คือในส่วนของ phase ที่สองนะครับจะเรียกว่า Family Dice นะครับผู้เล่นทุกคนจะได้ทำการทอยลูกเต๋าของตัวเองนะครับที่มีคนอยู่คนละสองลูกแบบนี้นะครับทอยไปเลยปุ๊บทอยเสร็จแล้วนะครับก็เอามาวางไว้ตรง player board แบบนี้อ่ะสีเหลืองมีมาเขาก็ทอยไปปุ๊บโอเค แล้วก็วางไว้แบบนี้ ต่อมา phase ที่สามนะครับเราจะเรียก phase ว่า placement นะครับผู้เล่นทุกคนนะครับจะเอาตัว worker ของตัวเองที่มีกันคนละสี่ตัวเนี่ยนะครับมาวางตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยวางไปเลยนะครับมีจุดไหนที่สามารถวางได้นะครับตรง forest เนี่ยสามารถวางได้ สอง จุดนะครับตรง meadow สามารถวางได้อีก สอง จุด ตรง river ก็มีอีก สาม จุดให้วางนะครับ ส่วนพื้นที่โรงแรมก็จะมี หนึ่ง จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี market ตรงนี้ แล้วก็จะมี O deck นะครับ จะมีอีก สอง ที่ แล้วก็จะมีตรงพื้นที่ของ ladder ตรงบันไดตรงนี้อีก หนึ่ง จุดนะครับ รวมเป็นทั้งสิ้น สิบสอง จุดนะครับ ก็ผู้เล่นก็เลือกเลยนะครับ ว่าจะไปวางไหน ก็คือจะถอนจะย้ายยังไงก็ได้นะครับ เกมนี้คือไม่มี fix เลย คือทำพร้อมกันทุกคนเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีจุดที่ต้องสังเกตอีกนิดนึงก็คือจุดที่เป็นรูปเครื่องหมาย sharp ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราทำการ resolve ตรงเครื่องหมาย sharp นะครับ ตรงเนี้ยแต้มของลูกเต๋าเนี่ยจะไม่มีผลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปทำตรงพื้นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นพื้นที่ว่างตรงนั้นเนี่ยจะยึดแต้มลูกเต๋าเป็นหลักก็ทำการวางเลยสมมติว่าผมขอวางไว้แบบนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าสีเหลืองขอวางแล้วกัน วางที่เดียวกันก็ได้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นการบล็อกกันอ่าวางไว้แบบนี้เอาวางตัวนี้ดีกว่า จะได้สาธิตที่มันแบบหลาย ๆ พื้นที่ไปเลยทีเดียวโอเค อันนี้ก็คือเมื่อทุกคนวางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าสู่ในส่วนของ phase ที่สี่นะครับที่เรียกว่า Village Dice นะครับเราก็จะเอาลูกเต๋าสีขาวทั้ง สี่ ลูกตรงนี้นะครับมาทอยก็ให้ผู้เล่นคนที่เป็น first player ทอยเลยทอยปุ๊บนี่แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ hilltop ตรงนี้นะครับผมไม่เรียงไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทำมาแค่สวยเฉยนะครับแต่ค่อนข้างเสียเวลาที่จะไปเรียงนะครับ ต่อมาก็คือ phase ที่ห้านะครับที่เรียกว่า player turn นะครับทีเนี้ยเราจะผลัดกันเล่นตาม turn order แล้วนะครับโดยเริ่มจากคนที่มี first player marker ตรงนี้นะครับวิธีการเล่นก็ง่ายมากนะครับเราจะเอาลูกเต๋าของเราที่มาจาก player board เนี่ยไปรวมกับลูกเต๋าที่อยู่ใน hilltop หรือ village dice นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด หก ลูก จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ assign ลูกเต๋านะครับไปยังพื้นที่ที่มี worker ของเราอยู่นะครับในการทำ action โดยที่เราจะ assign จำนวนลูกเต๋าไปตรงพื้นที่ไหนยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เลยบางพื้นที่อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นเครื่องหมาย sharp ตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องของ หน้าเต๋านะครับ แต่พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ว่างตรงเนี้ยเขาจะสนใจหน้าเต๋านะครับ อย่างเช่นกรณี สอง พื้นที่แรกเลยที่เราจะไปทำก็คือตรงพื้นที่ forest กับตรงพื้นที่ meadow นะครับ ก็คือตรง forest เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆอย่างตรงจุดแรกตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะมาทำตรงเนี้ยต้องเอาลูกเต๋าหน้า หก ไปทำนะครับ แต่อันนี้ผมทำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เอา worker ไปจองนะครับ ผมเอา worker มาจองตรงนี้ โดยที่ตรงนี้เขาบอกว่า both even หมายความว่า สอง ลูกเต๋าที่เราจะต้องไปทำ action ตรงนี้นะครับจะต้องเป็นลูกเต๋าที่เป็นเลขคู่นะครับทีนี้ลูกเต๋านะครับเวลาที่หน้าเต๋าเนี่ยมันไม่เป็นใจสำหรับเรานะครับ เราสามารถใช้ในส่วนของ lesson learn นะครับในการเปลี่ยนค่าลูกเต๋าได้นะครับ แต่เวลาใช้ก็คือสมมุติว่าผมเอาลูกเต๋าไปทำ action ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะต้องเป็น both even ใช่ไหมครับต้องก็คือต้องเป็นเลขคู่ทั้ง สอง ลูกเลย ทีนี้ไอ้เลขสามเนี่ยมันเป็นเลขคี่ผมขอใช้ lesson learn lesson learn เนี่ยจะมี สอง ด้านนะครับ ด้านที่เป็นเครื่องหมายบวกกับด้านที่เป็นเครื่องหมายลบ ผมก็เอาไปวางลบข้างๆลูกเต๋าอันนี้ เพื่อเป็นตัวบอกว่าเอ้ยลูกเต๋าอันเนี้ยจะทำการลบแต้มให้มันเหลือ สอง แต้มนะ ผมก็จะได้ทำการ resolve ตรงพื้นที่นี้ได้ การ resolve พื้นที่เราจะ resolve ตามจุดไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ จะทำตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก่อนก็ได้ สามารถเลือกทำได้ตามอิสระนะครับ ทีนี้ผมทำตรงนี้สำเร็จ ผมได้อะไร ผมก็ได้ของตรงนี้ ได้ไม้หนึ่งแล้วก็ได้เห็ดสองนะครับ แล้วก็จะได้ไม้อีก สอง เป็น additional นะครับ ตามที่อีเวนต์ใบนี้บอกไว้ อันนี้คือในส่วนของตรงพื้นที่แรกนะครับที่เรียกว่า forest ต่อมาพื้นที่ที่ สอง ที่เป็น meadow นะครับ ก็เป็นพื้นที่คล้ายๆกับ forest ก็ให้ดูข้างล่างนะครับว่าเขา require ลูกเต๋าอะไรยังไงนะครับ ก็ assign ลูกเต๋าไปตามที่เขากำหนดเราถึงจะสามารถทำ action ตรงนั้นได้ ถัดมานะครับในส่วนของพื้นที่ river ตรงนี้นะครับก็สังเกตดีๆนะครับมันจะมีสล็อตเป็นตัวบล็อกไว้อยู่นะครับถ้าเรามาลงตรงนี้นะครับเราจะได้แค่ หนึ่งหิน แต่ว่าลูกเต๋าที่เราสามารถมาลงตรงนี้ได้นะครับก็จะมีเลข หนึ่ง หก แล้วก็ ห้า ส่วนถ้าเกิดเราอยากได้ของเยอะนะครับตรงนี้เราสังเกตดีๆมันจะมีล็อกเนี่ยกันอยู่แค่เลขเดียวหมายความว่าถ้าเกิดเป็นเลขสองเนี่ยก็คือสามารถลงตรงนี้ได้ เราก็จะได้ของตามนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็จะใช้ลูกเต๋าที่เป็นหน้า สาม กับหน้าสี่เนี่ยเราถึงจะได้ของตรงนี้ ก็ถ้าอยากได้ของเยอะลูกเต๋าเนี่ยเขาก็จะ fix ค่อนข้างที่จะเป็นเลขเดียวหน่อย ถ้าเกิดอยากได้ของที่น้อยลงมาเนี่ยก็สามารถใช้ลูกเต๋าที่หลากหลายหน้ามากขึ้นถ้าของน้อยสุดเนี่ยก็คือใช้ทั้ง สาม หน้าเลยนะครับที่เราสามารถทำการลงได้ ต่อมาพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ตลาดตรงเนี้ยไม่สนเลยนะครับว่าลูกเต๋าที่มาจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเราสามารถทำการ exchange ตรงตลาดตรงนี้ได้ตามที่เราต้องการเลยจนกว่าเราจะพอใจจนกว่าของเราจะหมดนะครับเราทำอะไรได้นะครับก็คือเปลี่ยนหนึ่ง coin ให้กลายเป็นของอะไรก็ได้นะครับที่เป็นกู๊ดนะครับหนึ่งชิ้น ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเกิดเราเจอเครื่องหมายที่เป็นวงกลมแล้วก็มีรูปดอกจันแบบนี้ อันนี้คือ good นะครับ good คืออะไรอย่างผมบอกไปจะไม่ใช่หนังสือไม่ใช่ coin แล้วก็ไม่ใช่ lesson learn นั่นเองนะครับ อย่างที่ สอง ที่เราสามารถเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนสอง good ที่เหมือนกันให้กลายเป็นอีกหนึ่ง good ตามที่เราต้องการ แล้วก็อันที่ สาม ก็คือเปลี่ยนสาม good อะไรก็ได้นะครับ ให้กลายเป็นหนึ่ง coin อันนี้ก็คือเลือกทำได้เลยตามที่เราต้องการ ถัดมานะครับเป็นพื้นที่ inn ตรงนี้เราจะทำการ interact กับตัว traveler คนนี้นะครับ โดยก็ให้ดูเลยนะครับว่าเราเอาลูกเต๋าเลขอะไรมาทำโดยที่เลข หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราก็ได้ทำ action ที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเลขเลข สี่ ห้า หก ก็จะได้ทำ action ที่อยู่ตรงนี้ก็ ดูจากสัญลักษณ์ก็เลยก็ได้นะครับ มันก็จะบอกอยู่นะครับว่าสามารถเอาอะไรไปเปลี่ยนเป็นอะไรได้นะครับ อันนี้คือ action ตรง inn ที่เป็นโรงแรมนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับจะมี สอง พื้นที่ที่เราสามารถทำ action ได้ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ไม่สนเลยนะครับว่าลูกเต๋าเป็นอะไร เราสามารถเลือก Comfort Card นะครับ ตรงนี้นะครับหยิบหนึ่งใบขึ้นมือได้ทันทีนะครับ พอหยิบไปแล้วปุ๊บก็เลื่อนไปทางซ้ายสุดแล้วก็เปิดเติมลงมานะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ให้ดูว่าเราเอาลูกเต๋าอะไรมาทำนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยเราจะได้จั่วนะครับจากกองตรงนี้สองใบทันที ถ้าเป็นเลข สาม สี่ ห้า หกเนี่ยจะได้จั่วแค่หนึ่งใบ Comfort Card นะครับเริ่มเกมมาเราจะมีอยู่แล้วสองใบนะครับทีนี้ในระหว่างการเล่นเกมนะครับเราจะมีกี่ใบก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนจบ phase ที่หกเนี่ยเราจะต้องเหลือสามใบบนมือเท่านั้นนะครับอันนี้คือ กฎการถือ Comfort Card นะครับ อันถัดมานะครับ ตรงพื้นที่ ladder ตรงนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ ก็คือลูกเต๋าที่เราเอามานะครับ สมมุติว่าผมเอาลูกเต๋าที่เป็นเลข ห้า มาทำ action ตรงนี้ ผมสามารถทำการสร้างในส่วนของ Improvement Card ตรงนี้ได้นะครับ ตั้งแต่เลขห้าเนี่ยไล่ลงมาจนถึงหนึ่งเลยก็เลือกเลยนะครับว่าเราอยากจะสร้างใบไหน ยิ่งเราเอาลูกเต๋าสูงมาเท่าไหร่นะครับ ตัวเลือกของเราในการสร้างก็จะมีสูงขึ้นเท่านั้น ผมก็หยิบมาเลยหนึ่งใบตรงนี้เวลาเราหยิบมาปุ๊บเราก็มาวางไว้นะครับ แล้วก็เอาในส่วนของ building ของเรานะครับ จากข้างล่างสุดนะครับ มาวางทับตรง improvement card ตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราได้ทำการปลด building มาทำการสร้าง improvement ตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับการ์ด improvement ที่ทำการสร้างแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้ แล้วก็เปิดใบใหม่มาไว้แบบนี้ แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็คือ action ที่มีสำหรับเกมนี้ทั้งหมด พอผู้เล่นทำ action เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เอาลูกเต๋าตัวเองนะครับกลับมาไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็เอาลูกเต๋าสีขาวนะครับกลับมาไว้ที่ top hill แบบนี้ ทีนี้เวลาที่เราเอาลูกเต๋าที่เป็น village dice เนี่ยกลับมาที่ top hill นะครับเราพยายามอย่าให้ลูกเต๋ามันพลิกนะครับ เพราะว่าผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเอาลูกเต๋าของเขาเนี่ยแหละมารวมกันกับลูกเต๋า village ตรงเนี้ยเหมือนกับที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย assign ลูกเต๋าไปทำ action ตามจุดต่างๆที่ worker เขามีอยู่นะครับเนี่ยเราก็จะทำเนี่ยกันจนครบทุกๆผู้เล่นนะครับเราก็จะจบในส่วนของ phase ที่ห้านะครับที่เรียกว่า player turn ทีนี้มันจะมีอีกนิดนึงนะครับในกรณีที่ถ้าเกิดเราไม่สามารถ assign ลูกเต๋าไปทำ action ตรงนั้นได้ สมมติว่าผู้เล่นสีเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาตัวมาลงตรงนี้ และต้องใช้ลูกเต๋าหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขสี่ในการทำ action แต่ว่าลูกเต๋าเนี่ยไปทำตรงอื่นหมดแล้ว แล้วเขาไม่เหลือลูกเต๋าในการทำ action ตรงนี้เลยเขาบอกว่าผู้เล่นสามารถดึงตัวละครกลับได้ทันที แล้วก็เอาในส่วนของ Lesson Learn เป็นรางวัลปลอบแทนด้วยนี่นะครับ อันนี้ก็ยังมีรางวัลปลอบแทนให้นิดนึง หลังจากที่เราเล่น action กันเสร็จแล้วนะครับ ผู้เล่นจะมีสิทธิ์ทำการ craft ในส่วนของ Comfort Card เนี่ยกี่ใบก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ วิธีการ craft ก็ง่ายๆครับ เราก็ดูเลยว่า Comfort Card เนี่ยจะต้องจ่าย resource อะไรในการ craft นะครับ เราก็จ่าย resource เข้า supply ไปเลย แล้วก็ทำการวางการ์ดไว้ข้างหน้าเราแบบนี้ ตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีแต้มด้วย แค่นี้เองในส่วนของ phase ที่ ห้า ในช่วงของการ craft Comfort จากนั้นนะครับเราก็จะเอาลูกเต๋าเนี่ยไปคืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสีเหลืองเนี่ยก็มาทำเล่น action แบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อผู้เล่นทุกคนทำ action กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของ phase ท้ายนะครับ คือ phase ที่ หก ที่เรียกว่า upkeep นะครับ อย่างแรกก็ให้ดูนะครับว่ามี Traveler ตัวไหนนะครับที่มีเอฟเฟกในช่วงของตอน upkeep หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราก็ทำการ resolve ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะเอาในส่วนของ Traveler Card ตรงนั้นนะครับทิ้งไป ตรง River Dial ตรงนี้นะครับเราก็จะหมุนหนึ่ง step แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงการ์ดที่เป็นตัวนับรอบของ Forest แล้วก็ Meadow นะครับเราจะทิ้งใบบนสุดไปนะครับแล้วก็เปิดใบใหม่ขึ้นมา ในส่วนของตรง Old Deck นะครับเราจะทิ้ง Comfort Card ที่อยู่ซ้ายสุด แล้วก็ Improvement Card ที่อยู่ข้างล่างสุดตัวนี้เราก็เอาทิ้งเช่นเดียวกันนะครับนี่อย่างนี้ก็เปิดมานะครับแล้วก็เปิดใบใหม่มาแบบนี้แล้วก็ Improvement Card ก็เลื่อนลงมา แล้วก็เปิดใบใหม่มา แค่นี้เองนะครับ เราก็จะเล่นไปกันจนกว่าการ์ด Forest กับการ์ด Meadow จะหมดตรงนั้นนะครับ ก็จบเกมแล้วก็จะมานับแต้มอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ นั่นแหละครับก็คือวิธีการเล่นเกม Creature Comfort ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่ามีข้อผิดพลาดเกิดจากไฟล์การตัดต่อของผมนะครับทำให้ช่วงของการแสดงความคิดเห็นของเกมนี้เนี่ยมันขาดหายไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่างของการสอนเนี่ยยังปกติดีนะครับ ก็คือมันตัดจบพอดีก็สามารถดูแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเข้าใจพอประมาณนะครับ ในส่วนของความสามารถของ Improvement Card หรือ Comfort Card เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถอ่านเพิ่มเติมดูก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงไหนเนี่ยที่อ่านดูแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ จริงๆเกมนี้จะมีสปอนเซอร์นะครับ แต่เนื่องจากว่าของตอนนี้ค่อนข้างขาดเลยนะครับ เอาเป็นว่าร้านไหนนะครับ สนใจที่อยากจะได้คลิปนี้ไปเป็นช่องทางในการค้าของเกม Creature Comfort นะครับ ผมก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่จะสามารถเอาคลิปนี้เนี่ยนะครับไปสามารถทำการโฆษณาเพื่อขายเกม Creature Comfort ได้นั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนสุดท้ายผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Burning ของผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวบอร์ดเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย